สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่งานนะคะ แล้วก็อยู่กับโชว์รูม Mitsu RMA ค่ะ แล้วก็วันนี้อยู่กับน้องตูนค่ะ แล้วก็ที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมของเราเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ปาปอยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Mitsu RMA ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในงานอะไรคะพี่ปอย
วันนี้นะคะเราอยู่ในงาน Triton On Tour ค่ะ หรือ Triton มิตไมล์ ค่ะ
วันนี้กิจกรรมของเรานะคะ มีของรางวัลอะไรบ้างคะพี่ปอย
วันนี้นะคะเพียงแค่ลูกค้านะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมในงานนะคะ สแกน คิว อาร์ code ตัวนี้นะคะ กับเซลล์ท่านไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้รับหมวก Triton Ralliart นี้ไปเลยค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีตัวของรางวัลอีกมากมายเลยใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะ เพียงแค่ร่วมสนุกกับเราในงานนะคะ เราก็จะมีของชำร่วยอย่างนี้นะคะ ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่จองแล้วก็ออกรถด้วยเดี๋ยวให้พี่ปอยแนะนำนิดนึงว่ามัน exclusive ขนาดไหนคะพี่ปอย
ค่ะ ในงานวันนี้นะคะของเรานะคะ ก็จะมีแบงค์สองแบงค์ด้วยกัน ลูกค้าจองสามารถจองจัดไฟแนนซ์ภายในงานได้เลย วันนี้จะมีแบงค์ทั้งหมดสองแบงค์ก็คือแบงค์ธนชาติ แล้วก็แบงค์กรุงศรีนะคะ เพียงแค่ลูกค้าจองในงานและรับรถภายในเดือน ทาง Mitsu RMA อะค่ะ ก็มีบัตรน้ำมันมูลค่า สองพัน บาทให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ
อ่าวันนี้พี่ปอยค่ะเห็นด้านหลังเนี่ยมีรถมาจอดสองคันเดี๋ยวให้พี่ปอยพาไปแนะนำหน่อยดีกว่าว่ารถของเราวันนี้มีรุ่นอะไรแล้วก็เหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อ่าแล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะพี่ปอยแนะนำนิดนึงว่าเหมาะกับใครบ้างแล้วก็มันจะสามารถใช้งานได้ยังไงบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นไททันตัวหัวเดี่ยวนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ เกียร์เกียร์ออโต้นะคะ เรามีขายตั้งแต่แบบเดิมๆ หรือว่าลูกค้าจะให้เราอ่ะแต่งเต็มจัดเต็มมาเต็มคันแบบนี้เรามีมาให้หมดเลย จริงๆ ลักษณะการใช้งานอ่ะมันก็เหมาะกับลูกค้าทุกๆรุ่นเลยค่ะ ก็คือจะไป ลุยสวนสวนปาล์มสวนทุเรียนได้หมดเลยคันนี้หรือว่าจะแต่งแบบเท่ๆไว้แค่แบบขึ้นเขาอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นแบบรถออฟโรดอยู่แล้วค่ะ
อืมเรียกได้ว่าคันนี้เหมาะกับการใช้งานทั้งเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ลุยก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบการใช้งานจริงก็ได้ใช่ไหมคะพี่ปอย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็คันนี้จบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวต่อไปเห็นอีกคันหนึ่งด้านซ้ายมืออ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนู้นกันดีกว่า
ได้ค่ะ
อ่าแล้วสำหรับคันนี้ค่ะพี่ปอยโอ้โหสีสวยมากเลยเดี๋ยวให้พี่ปอยแนะนำนิดนึงค่ะว่าคันนี้เหมาะกับใครแล้วก็เหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นกระบะไททันสี่ประตูนะคะ ยกสูงนะคะ คันนี้ อย่างที่เราบอกเลยว่าวันนี้เราแต่งเต็มมาโชว์เลย จริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าลูกค้าจะสนใจแบบเดิมๆหรือว่าแต่งเต็มแต่งซิ่งโชว์รูมของเราสามารถจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยค่ะ เพียงแค่ลูกค้า request มาเท่านั้นเองค่ะ
อย่างที่พี่ป้อยบอกไปว่านะคะสำหรับรถทั้งสองคันนี้นะคะ ใครที่ต้องการเนาะแบบว่าจะให้แต่งหรือว่าอยากได้ยังไงก็สามารถบอกโชว์รูมหรือว่าที่ปรึกษาการขายได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ป้อยค่ะแล้วน้องสอบถามนิดนึงว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ เราอยู่กันที่นี่กี่วันเอ่ย
อยู่กันสองวันค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ
อ้าวแล้วถ้าแบบนี้ใครที่มาไม่ทันเราสามารถไปรับบริการนะคะ หรือว่ารับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างคะพี่ป้อย
สามารถไปที่โชว์รูม Mitsu RMA ของเราได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ สาขาแรกนะคะก็คือสาขาลุมพินีพระรามสี่ค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งนะคะ จะอยู่ที่ถนนพระรามสามค่ะ โปรโมชั่นของเราทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้า สามารถเข้าไปรับโปรโมชั่นแบบในงานนี้ได้ที่โชว์รูมเราทั้งสองสาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกับที่ปรึกษาการขายท่านใดก็ตามนะคะ ก็จะได้รับโปรโมชั่นดีๆ แบบในงานนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่พลาดโอกาสไป
ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าใครพลาดโอกาสไปไม่ต้องเสียใจเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆสองวันนี้เราก็ยกขบวนกิจกรรมเนี่ยไปไว้ที่โชว์รูมด้วย
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับยังไงวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอเจอกับกิจกรรมด้านในแล้วก็จากโชว์รูมของเราเพิ่มเติมได้นะคะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย